รับไว้สิเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของยายลูก
ของสกปรกแบบเนี้ย ผมไม่ต้องการหรอก
พอ อย่าทำแบบนี้เลยนะลูก
ยายเลิกเสือกชีวิตผมสักทีได้ปะกลับไปได้แล้ว กลับไป
เฮ้ย นี่มันทองทั้งหมดเลยนี่
เฮ้ยไอ้พอดออกมานะเว้ยเดี๋ยวกูพังเข้าไปเลยเว้ยไอ้พอด ออกมา
เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วใจเย็นดิเดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยินน่ะเดี๋ยวชน
ออกมาจนได้นะมึงอะ เงิน100,000ที่ติดกูไว้อะ เมื่อไหร่จะจ่ายวะ
คือ
ไม่มี ใช่ไหม กูนึกแล้ว กูให้เวลามึงถึงค่ำนี้ ถ้ามึงไม่มีเงินมาจ่ายกูอะ มึงเจอดีแน่
คือขอผ่อนผันไปก่อนได้ไหมคือพยายามจะหาแล้วแต่มันหาไม่ได้จริงๆนะ
ไม่สนเว้ยกูให้เวลามึงแค่วันนี้
เออเออ
ใครอะพี่พอด
เพื่อนอ่ะเพื่อนคือเพื่อนนุชเข้าไปก่อนนะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเคลียร์ก่อน นุชไป
คนเมื่อกี้นี่เพื่อนพี่พอดเหรอทำไมคุยกันเสียงดังเหมือนทะเลาะกันเลยอะ
เออ ไม่มีอะไรหรอกคือแบบ พวกทองที่งานแต่งที่เราได้มายังมีอยู่บ้างไหมนุชคือพี่อยากได้อ่ะ
ไม่มีแล้วขายไปหมดแล้ว
อ๋อ
รวมถึงแหวนด้วย นี่พี่พอดมีอะไรหรือเปล่า ถ้าพี่มีอะไรเนี่ยบอกหนูได้นะเผื่อหนูช่วยได้อะ
โหยนุชช่วยอะไรไม่ได้หรอก เฮ้ยใครมา นุชจะเปิดนุช
นี่ คุณยายมาหาใครคะ
คุณยายเหรอ
เออ คนนี้คือยายพี่พอสเหรอคะ พี่พอสเขาไม่เห็นเคยบอกหนูเลยอะ
ยายมาทำไม
คิดถึงพอด ไม่ได้เจอหน้ากันตั้งนานแล้ว ยายอะคิดถึง ตอนพอดแต่งงานก็ไม่เห็นบอกยายเลยพอดีคนแถวบ้านอ่ะเขาบอกว่าพอดอะอยู่ที่นี่ ยายก็เลยลองตามมาดูเจอจริงๆด้วย ดีใจจังเลยยายคิดถึงหนูนะลูก
เออ ทีหลังก็โทรมาก็ได้นี่ไม่เห็นก็ต้องมาเลย
โธ่พอดยายอะนะคิดถึงอยากเห็นหน้าหลาน ยายอะนะก็อายุจนปูนนี้แล้วอะ ไม่รู้จะอยู่อีกสักกี่วัน นะครั้งนี้นะมาเนี่ยเจอหน้ากันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะลูกฮะ
อุ๊ย ยายคะอย่าพูดเป็นลางไม่ดีแบบนี้สิคะ ยายเนี่ยยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะคะ แล้วนี่ยายจะมาพักที่กรุงเทพนานกี่วันล่ะคะเดี๋ยวนุชจะจัดการที่พักให้
ไม่ต้องหรอกนุชคือ ยายเจอหน้าผมแล้วนี่ก็กลับไม่ได้แล้วช่วงนี้ผมยุ่งๆอยู่อะ
นี่พี่พอดพูดกับยายดีๆหน่อยสิยายเขาอุตส่าห์ลำบากมาจากต่างจังหวัดเนี่ย หืม
ถ้าลำบากมากจะมาทำไมอะ ก็อยู่ต่างจังหวัดก็ดีอยู่แล้วอะ
ก็ยายบอกอยู่ว่ายายคิดถึงพี่พอดอย่าทำกับยายแบบนี้สิยายเสียใจนะ
พอดยายนะมีของขวัญมาให้พอดด้วย มันเป็นสมบัตินะ ชิ้นสุดท้ายนะของยายเลยตั้งใจนะมากเลยที่จะเอาไว้ให้ลูกนะ ลูก รับไว้สิเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของยายลูก ตั้งใจให้หนู
อะไรอ่ะ ของสกปรกแบบเนี้ย ผมไม่ต้องการหรอก ยายกลับไปได้แล้ว ผมบอกไงว่ายุ่งๆอ่ะ
พี่พอดทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ ยายเขาอุตส่าห์ให้ของอ่ะฮะ พี่นะพี่ ยายอุตส่าห์มาหา ยายคะไม่เป็นไรนะคะคุณยายไปพักตรงนู้นก่อนดีกว่าค่ะ ค่อยลุกนะคะ
นุชก็พี่บอกไม่ให้ยายอยู่ที่นี่ไง ฟังไหมเนี่ยนุช
ค่อยนะ
เฮ้ยยายจะมาทำไมวะ
คุณยายดื่มน้ำก่อนนะคะ
ขอบใจลูก
คือ เมื่อกี้ ยายอย่าคิดมากเลยนะคะ วันนี้พี่พอดเขาเจอเรื่อง ไม่ค่อยดีมาค่ะเขาเลยเป็นแบบนั้น
ยายไม่คิดมากหรอกลูก ยายเลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เกิด พอดนะ ยายรู้นิสัยเขาดีเขาก็เป็นคนอย่างนี้แหละ
ยายเลี้ยงพี่พอดมาตั้งแต่เกิดเลยเหรอคะ
ใช่ พ่อแม่พอดอ่ะเขาเสียต้องมา พอดยังเล็กๆอยู่เลยยายก็เลี้ยงเขาจนโต เข้ามางานทำงานในกรุงเทพ เสร็จแล้วเขาไม่ติดต่อยายกลับไปอีกเลยอ่ะ
แล้วยายทำอะไรอยู่แล้วอยู่ที่ไหนล่ะคะยาย
อ๋อ ยายอะนะอยู่เชียงราย ยายอะรับจ้างเก็บยอดชา พอดนี่นะโชคดีนะที่ได้แต่งงานกับหนูเป็นเด็กดีมีน้ำใจ
ขอบคุณคุณยายมากๆนะคะ
จ้ะ
งั้นคุณยายนั่งเล่นตามสบายก่อนนะคะ
ใจลูก
เอาไงดีวะ หรือว่ายืมเจ้านายดี แล้วจะบอกเหตุผลว่าอะไรดีอ่ะ เอาเว้ย ฮัลโหลครับ
ว่าไง มีอะไรพอด
คือผมขอยืมเงินสัก100,000ได้ไหมครับ
ฮะ100,000เอาไปทำอะไรอ่ะ
คือผมจำเป็นจริงๆอะครับคือยายผมอะ เข้าโรงพยาบาลแล้วป่วยหนักมากเลยครับผมไม่มีเงินเลยสักบาทครับ
คือฉันก็อยากจะช่วยนะ แต่ฉันก็มีภาระที่ต้องจ่ายเหมือนกันอ่ะ ฉันขอโทษด้วยนะพอด
เดี๋ยว โถ่ย ไม่มีแล้วถามทำแป๊ะเลยวะ เฮ้ยนี่จะเย็นแล้วด้วยอ่ะ โอ้ยจะเอาเงินที่ไหนวะ โอ้ย
นี่พี่พอดเกิดอะไรขึ้นเสียงดังเอะอะโวยวายอ่ะ นี่ พี่โยนโทรศัพท์เหรอ ทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะฮะ
ถ้าช่วยอะไรไม่ได้อะก็อยู่เฉยๆได้ปะ
พอดมีอะไรให้ยายช่วยไหมลูก
อย่างยายเนี่ยจะช่วยอะไรผมได้อะ มาก็เป็นภาระผมเปล่าๆอะ จะมาเกาะหลานจนตายไปข้างนึงได้ไงอะแค่เนี้ยผมก็จะไม่มีจะกินอยู่แล้วอะ
พี่พอดมันจะเกินไปแล้วนะทำไมพี่ถึงทำกับยายขนาดนี้อะฮะยายอุตส่าห์รักแล้วก็เป็นห่วงพี่เลี้ยงพี่มาตั้งแต่เกิดอะแล้วพี่ตอบแทนเขาแบบนี้เหรอ ยายไม่เคยทวงบุญคุณจากพี่เลยนะพี่พอด ฮะทำไมพี่ถึงเป็นคนแบบนี้อะ ที่ยายมา ยายก็แค่อยากเจอหน้าหลานแค่นั้นเองอะ แต่หลานเร็วๆแบบพี่กลับต้อนรับยายแบบนี้เหรอ แถมยังขับสายไล่ส่งยายอีกอะ
พอด อย่าทำแบบนี้เลยนะลูก มันไม่ดี
ยายเลิกเสือกชีวิตผมสักทีได้ปะ ผมโตขนาดนี้แล้วอะ เลิกยุ่งกับผมสักที กลับไปได้แล้ว กลับไป
ยายคะ คุณ คะอยู่กับนุชก่อนนะคะ ยายอย่าไปเลยนะคะยาย คุณยายคะอย่าไปเลยนะคะ นี่พี่พอดล้างยายไว้สิ คุณยายคะคุณยาย
ไม่ ปล่อยยายกลับบ้านไปดีแล้ว อยู่ไปก็เป็นภาระ
ทำไมพี่ถึงมีนิสัยแย่ๆแบบนี้นะคะ
โอ้ยไม่นี่ ทำไงดีวะ
พี่พอ พี่ติดหนี้พนันใช่ไหม
เออ
นี่พี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ติดเงินเขาไปเท่าไหร่ฮะทำไมพี่ถึงทำแบบนี้อ่ะพี่เอาเงินไปผ่าเล่นเหรอ
คือ พี่ติดหนี้อยู่100,000อ่ะ
ฮะ100,000เลยเหรอ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาเงินที่ไหนมาคืนพวกมันอ่ะมันบอกว่า มันจะมาทวงวันเนี้ย
ทำไมพี่พอถึงเป็นคนอย่างนี้เนี่ยพี่คิดว่าเงินมันหาง่ายเหรอฮะ
ก็นี่ไงพี่ถึงไม่อยากจะบอกนุชไงพอบอกนุชก็มาด่าเห็นไหม นี่มันไม่ใช่เวลาที่มาด่ากันเข้าใจปะ คือเราควรจะมาคิดว่าเราควรจะทำยังไงดีอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไหนเงินที่ต้องจ่าย
คือ ผมขออีก2-3 วันได้ไหมครับ
2-3 วันเหรอ2-3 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 วันใช่ไหม
คือผมขอโอกาสอีกครั้งนึงได้ไหมครับนะผมขอลงเวลา
มึงยังอยู่เลยมึง
นะครับ
เอาใช่ไหม
ตำรวจคะ แจ้งเหตุค่ะนี่มันมีโจรมาบุกบ้านค่ะ ประชาชนค่ะซอย2เดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ไว้ก่อนนะมึงอ่ะ
พี่พอดพี่พอดเป็นไงบ้างอะพี่พอดพี่พอดยังเป็นไรนะพี่พอดพี่พอดเป็นไงบ้างอะ พี่พอดใจเย็นไว้นะ
นุช หมอบอกว่าพี่จะเดินไม่ได้ตลอดชีวิต
พี่พอด ไม่เป็นไรนะคะ หนูจะดูแลพี่พอดเอง เที่ยงละไปกินข้าวกันดีกว่า เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันห่อผ้าอะไรอะ อ๋อ ห่อผ้าที่ คุณยายให้พี่พอส พี่พอส นุชขอแกะดูก่อนนะ
อืม
เฮ้ย นี่มันทองทั้งหมดเลยนี่ แสดงว่า ยายพี่พอสเอาทองมาให้พี่เหรอ
ยายเอาทองมาจากไหนเยอะแยะ
เห็นยายบอกว่า เป็นสมบัติที่ยายเก็บไว้ แล้วก็ตั้งใจเอามาให้พี่พอสอะ พี่พอสนะพี่พอส ถ้าวันนั้นน่ะ พี่ตั้งใจฟังยาย แล้วก็ ลองเปิดห่อผ้านี้ดูอะ พี่อาจจะไม่ต้อง เสียขา แล้วก็ พิการตลอดชีวิตแบบเนี้ย
ยาย พอขอโทษ พอผิดไปแล้วอ่ะที่ ด่ายาย ไล่ยายไป
ไม่เป็นไรนะพี่พอส ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา